บทบาทหน้าที่สำคัญของแม่พิมพ์ของชาติ คือการให้การศึกษากับเยาวชน โดยมุ่งหวังให้พวกเขามีความรู้ติดตัว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น รวมทั้งคาดหวังว่าพวกเขาจะมีอนาคตที่สดใส สามารถประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ แต่ว่าการศึกษาเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถช่วยให้คุณภาพชีวิตของเยาวชนดีขึ้นได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะต่อชีวิตพวกเขาก็คือเรื่องของพัฒนาการทางร่างกายและสติปัญญานั่นเอง โดยเฉพาะกับเด็กๆชาวเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารที่ยังต้องการความช่วยเหลือในด้านนี้อยู่ และที่พึ่งซึ่งใกล้ชิดกับพวกเขามากที่สุดก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ
กรมอนามัยเนาะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะสนองตามแนวทางพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะคะกรมอนามัยก็มีโครงการส่งเสริมโภชนาการอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารเพื่อรองรับในโครงการตามพระราชดำรินะคะหน่วยงานศูนย์พัฒนาอนามัยพื้นที่สูงลำปางก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่รับสนองโครงการตามพระราชดำริเรามีการพัฒนาครูที่อยู่ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงซึ่งอยู่ภายใต้ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งกระจายอยู่ใน4จังหวัดในภาคเหนือนะคะมีอยู่ประมาณ200กว่าแห่งนะคะนี้ในแง่ของเราเนี่ยในแง่ของศูนย์พัฒนาพื้นที่สูงเนี่ยเราก็จะผลักดันโดยการพัฒนาศักยภาพครูนะคะที่เป็นครูอาสาสมัครในพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเพื่อให้ไปพัฒนาในชุมชนในเขตรับผิดชอบของเขาในการส่งเสริมโภชนาการและอนามัยแม่และเด็กนะตั้งแต่อยู่ในวัยตั้งแต่อยู่ในท้อง คลอดหลังคลอดจนถึงอยู่ในวัยรุ่นและเยาวชนนะคะ
สำหรับบทบาทหน้าที่ของคุณครูในพื้นที่สูงหรือครูดอย ที่ต้องเพิ่มขึ้นมาจากการให้การศึกษาแก่เด็กชาวเขาแล้ว ก็คือการใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของเด็กๆ ในเรื่องของพัฒนาการนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูก็จะต้องมีการจดบันทึกข้อมูลทางพัฒนาการของนักเรียนทุกคน เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก ซึ่งหากพบความบกพร่อง คุณครูก็จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาร่วมกันส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆของพวกเขาและนอกจากสุขภาพเด็กๆแล้วนะคะ คุณครูดอยก็ยังต้องขยายการดูแลไปสู่ชุมชนรอบโรงเรียนอีกด้วย ซึ่งคุณครูก็จะไปตามบ้านเพื่อแนะนำการจัดการสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้าน ให้เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีอีกด้วยล่ะค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านนุกะทวานะคะนอกจากจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นเตรียมความพร้อมถึงชั้นป .6 ก็จะสอนเรื่องสุขภาพ อนามัยในโรงเรียนก่อนที่จะไปสอนชาวบ้านนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องผม เรื่องความสะอาดของเล็บมือเล็บเท้า การใส่รองเท้า แล้วก็การกำจัดขยะในโรงเรียน พวกนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องสอนในโรงเรียนล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นหลังจากเลิกเรียนก็จะไปสอน ชาวบ้านให้ความรู้ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม การกำจัดขยะในหมู่บ้าน การดูแลสุขภาพแม่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอด เวลาคลอดเสร็จเราก็จะได้ เอาไปเครื่องชั่งน้ำหนักไปชั่งเด็กดูพัฒนาการเด็กตั้งแต่0 ถึง 5 ปี ถ้าขาดวิตามินขาดอะไรครูก็จะไปเสริมตรงนี้แล้วก็ประสานหน่วยงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ที่ครูได้ไปทำนี้ครูได้ไปอบรมจากกรมอนามัยพื้นที่สูงมาเป็นบางส่วน เรื่อง สื่อเรื่องวัสดุเรื่องอุปกรณ์ที่ต้องมาใช้ในกิจกรรมของ ทางศูนย์การเรียนนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะสุขภาพเด็กดีขึ้นความสะอาดของโรงเรียนมีขึ้นเยอะและชาวบ้านก็รู้จักที่จะสอนลูกแล้วก็มาทางโรงเรียนครูก็จะสอนเด็กแล้วก็ไปสอนทางบ้านอีกทีพ่อแม่ก็จะรู้เรื่องความสะอาดของภายในบ้านแล้วก็ดูแลลูกดีกว่าเมื่อก่อนเยอะค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะที่ได้มีส่วนช่วยทางโรงเรียนเพราะโรงเรียนนี้อยู่ในโครงการสมเด็จของพระเทพ โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพเพราะทำงาน7โครงการทั้งหมดแล้วก็ทำให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงนี่ครูก็ประทับใจแล้วค่ะเพราะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
ถึงแม้ว่าการที่จะต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของเด็กๆและชุมชนจะเป็นภาระหนักที่ต้องเพิ่มขึ้นมาจากการสอนนักเรียนนะคะแต่คุณครูทุกท่านก็ยังคงเต็มใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้เด็กๆได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีและเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ค่ะ
I wanna be a billionaire. So.